นี่คือท้ายไร่ เราเดินมาถึงท้ายไร่แล้วไร่น้ำหนึ่ง ก็จะจุดกับป่ายาง ยางพารา สวนยางพาราของเพื่อนบ้าน
โอ้นี่เขาปลูกยางกันนะ
ค่ะ ปลูกยาง ของเราก็แถวด้านหลังบ้านนี่ก็จะปลูกยางได้เช่นกัน ถ้าจะปลูก เดินขึ้นไปดูหรือยังขอบอ่างเก็บน้ำ
เห็นเห็นนะ
เออค่ะนั่นแหละ
อ่างนี่หน้าแล้งแห้งแค่ไหน
หน้าแล้งก็ยังเหลือน้ำอยู่แค่เอว
อืม
แต่ตอนนี้ก็คงจะท่วมหัว
เขาไว้เอาไว้ทำอะไร
เขาก็เอาไว้ให้มันเกิดความอุดมสมบูรณ์เฉยๆนี่แหละค่ะ ชาวบ้านก็มาตึกแหตึกอะไรหากินได้ตามธรรมชาติ
เออ เออ
มาซ่อนแหซ่อนสวิงอะไรก็แล้วแต่
อืม
นี่แหละค่ะ ก็ทำเป็นรั้วรอบขอบชิดไว้หมด
อ๋อก็มีรั้วอยู่
ค่ะ ไม่ไม่ได้มาทะลุกับเขา
แล้วแล้วป้าเพียรคิดว่าไอ้ห้าไร่ป้าเพียรมัน ขนาดไหนแน่เนี่ย จริงๆน่าจะ มันแค่ไหนอ่ะจริงๆเคยเคย จากนู่นมานี่กี่เมตรอ่ะรู้ไหม
ยังไม่เคยวัด
เหรอ
ค่ะ ก็คิดว่าจะให้ที่ดินมาวัดจำหน่ายทีเดียวเลย เพราะว่าถึงเราวัดไปมันไม่ชัวร์มันก็เหมือนเดิม
อ่า
<laughs> เพราะว่าเท่าที่เราเคยซื้อก็เป็นแบบนั้น
เหรอ
ค่ะ ซื้อกับ เพื่อนบ้านหรืออะไรก็ซื้อกับชาวบ้านหลายแปลงเหมือนกัน ก็มันมาสุดอยู่ที่ที่ดินมาวัดนั่นแหละ
คือมั่นใจว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แค่นี้ไป
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ถ้ามันไม่พอก็เอาต้นปาล์มไปด้วยก็ได้ก็ไม่ได้ว่า
กลัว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 มันจะหดเข้ามาเยอะเลย ใช่ไหม
<laughs> ก็ให้ที่ดินเขามา วัดดู คือคือเราเราแนะว่าประมาณแนวที่เราเดินนี้ ครึ่งร่องนี้ไป
อ่า
เราคิดว่ามันจะครบห้าไร่
อ่าโอเค
แต่ถ้าเมื่อเขาวัดแล้วมันไม่ถึงก็เอาเพิ่มเติม ถ้ามันมากเกินก็ พื้นที่ก็หดไปทางชะอม
แถวนี้แถวนี้มีรีสอร์ทพักไหมเนี่ย
<laughs> มีค่ะ อยู่ในตัวอำเภอก็มีอยู่ใกล้ๆบ้าน
จากนี้ไปคำตะกร้าอีกไกลไหม
จากนี้ไปคำตะกร้าก็ไม่ไกล ทำไมล่ะคะ เคยพักคำตะกร้าเหรอ
ใช่แล้วกับโซ่พิสัยอ่ะ
โซ่พิสัยก็ไม่ไกล ที่ท่านมาเทคโนเราก็เลี้ยวขวาไปนั่นก็โซ่พิสัย
ไปไกลไหมโซ่พิสัยอ่ะ
เท่าไหร่เฮ้ยวาง วางจิต
ที่ขาย
ประมาณกี่กิโลฮะยี่สิบบ่
ประมาณยี่สิบสาม
ยี่สิบสามสิบกิโลถ้าไปโซ่
และไอ้ไอ้บ่อนี่มีอยู่นิดเดียว
มีนิดเดียวเราเป็นทำเป็นอัน สระน้ำสี่เหลี่ยมไว้ใช้
อ๋อไว้ดูด
ให้แมคโครขุดขุด
ดูดไว้ใช้แต่มันถึงหน้าแล้งก็แห้งอ่ะ
ค่ะ หน้าแล้งก็แห้งแต่หน้าฝนก็ตักใช้ได้
หน้าแล้งนี่แห้งแจกเลยดิ
แห้งตัวนี้แห้งก็จะเหลืออยู่ตัวนั้น
ตัวนั้นแห้งแค่ไหน
ตัวยาวนะตัวยาวน่ะก็เหลืออยู่ประมาณ เลยเข่าขึ้นมาแหละ
อ๋อเลยเฉาขึ้นมา
ค่ะ ก็คือว่า
เดี๋ยวระวัง
สูบน้ำลดต้นไม้ได้อยู่
อืม โอเค แม่เสียดายเสียดายไอ้ไอ้บ่อนี่มันขวางให้อย่างเงี้ยถ้าเป็น
ไปได้ว่าเนาะ
มันมัน